โอ้โห โอ้โหตัวนี้ครับ สุดยอด โอ้ นะครับกัดเตะแก้คัน จิ๋วนะครับสีส้ม ไซส์สวยเลยทีเดียวครับตัวนี้เกือบโลนะครับ สุดยอดมากครับผมตี ย้ำย้ำย้ำที่เดิมนะครับ นี่ครับวิ่งตามมากัดกลางคลอง สุดยอด สุดยอดมากครับ เตะแก้คันจิ๋วนะครับ